สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดเรื่องของการใช้ปิ๊กนะครับฝึกใช้ปิ๊กเพื่อที่จะเกากีตาร์นะครับวิธีการคิดง่ายๆก็คือเราหัดเกากีตาร์แบบไหนก็ใช้ปิ๊กไปดีดแทน นะครับแรกๆมันจะดีดทันบ้างไม่ค่อยทันบ้างนะครับก็ต้องดูนะครับอย่างเมื่อก่อนผมเล่นกีตาร์โปร่งเราก็ใช้วิธีการเกาปกติแต่ในบางกรณีที่เราเล่นคอร์ดแล้วบางทีบางจังหวะที่เราต้องมาเกาครับ เพลงอะไรต่างๆลักษณะนี้นะครับหรือว่า มามาเน้นเป็นตัวนะครับเพื่อจะจำการ เขา สรุปง่ายๆก็คือต้องมาหัดเนี่ยครับเอาปิ๊กมาเกาแทนกีตาร์ ใครถนัด pattern ไหนก็เอา pick มาเกาแทนเลยนะครับเบสสาม สอง หนึ่งเบส แรกๆก็อาจจะในระนาบที่ลงก็คือลงเป็นกำหนด เดี๋ยวใครจะสลับ ก็ได้ คือสลับให้ตัวเองถนัดนะครับมันเป็นไปได้ยากที่จะลงหมด ถ้าสลับบ้างนิดหน่อยก็น่าจะ work นะครับ อย่างผมเล่นลงลงขึ้นขึ้นนะครับ ลงลงลงขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือไหนๆดีดลงจะหมดละไหนๆมันต้องกลับอยู่แล้ว ขึ้นมาซะเลยนะครับ นะครับ หาหาวิธีทางถนัดของตัวเองนะครับผมผมไม่ได้ fix fix ให้นะครับเพราะในความเป็นจริงก็คือมันก็แทบจะเป็นคำว่าอะไรก็ได้สำหรับการดีดนะครับ มันก็จะทำได้มันจะทำให้การแทนที่การเก่าจะเป็นลักษณะสาวแบบนี้ สาวมันก็จะชัดขึ้นเพราะว่าใช้ปิ๊ก นะครับใช้ปิ๊กเล่น นะมันก็จะกึ่งเกาไปด้วยกึ่งสโลไปด้วยที่จริงมันก็คือ ปลายของการเล่นคอร์ดธรรมดานะครับหรือบางคนจะใช้วิธีการดีดนะครับ แล้วกึ่งดีดกึ่งเกาอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็นเกา กึ่งดีดกึ่งเกา ว่ากันเป็นเพลงๆไปนะครับแล้วแต่เพลงนะ ไม่ใช่ว่าจะเล่นเพลงนี้เดี๋ยวอย่างโอ้หัดเพลงนี้มาหัดเอามาใส่เพลง บางเพลงมันก็ไม่เข้าท่านะครับดูดูตัวเพลงเป็นหลักแล้วก็เอามาปรับกับเสียงที่เราเล่นออกมาแล้วมันได้ออกมาแบบไหนนะครับใครชอบแบบไหนก็เล่นไปแบบนั้นนะ เนี่ยกึ่งดีดกึ่งเกา นี่คือเกาไปเลย กึ่งดีดกึ่งเกา อ่านะครับผมก็จะเรียกว่าเกากีตาร์ด้วยปิกอย่างนี้นะครับน่าจะง่ายกว่า กึ่งดีดกึ่งเกา เป็นลักษณะนี้นะครับมันก็จะช่วยให้การเล่นของเราหลากหลายแล้วก็มันก็สะดวกขึ้นนะครับก็เป็นการเพิ่มการฝึกที่หลากหลายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้ ปิ๊กดีดอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ชอบเกากีตาร์เลยนะครับหรือบางคน จับอย่างนี้นะครับซ่อนปิ๊กเอา เนี่ยผมติดไว้อย่างนี้ แต่มันไม่ถนัดหรอกครับอย่างมากก็ได้ได้สองนิ้ว เนี่ยได้สองนิ้วนี้นะครับ หรือว่าสองนิ้วหลังนี้ เพราะตัวนี้มันล็อกปิกอยู่นะครับ แต่ซาวมันไม่เหมือนกันไงสุดท้ายนักกีตาร์ที่พิถีพิถันก็ต้อง สุดกันที่ปลายซาวใครเล่นกีตาร์แล้วซาว ซาวแบบเออได้หลากหลายนะซาวเพราะมันเป็นเสน่ห์ ถ้าเล่นซาวเดียวหน้าเดียวตลอดทั้งคืนบางทีมันน่าเบื่อนะครับเพราะว่าเพลงทุกเพลงเป็นอย่างนี้หมดเลย นะครับลองสังเกตดูนะครับแม้แต่วงที่เราชื่นชอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ได้เล่นกีตาร์ซาวเดียวไปตลอดทั้งหมดนะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเราทำทำได้หลากหลายมันมีสีสันแล้วก็มีรสชาติที่หลากหลายสำหรับการเล่นของเราเองนะครับ ลองฝึกกันได้นะครับฝึกกันหลายๆแบบได้นะครับ เนี่ยนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์กันครับ สวัสดีครับ